อัดหรือยังนะ โอเค อัดแล้ว สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้อยู่กับช่องถั่วพูนะครับ ก็ยังอยู่ในเนื้อหาของชีววิทยาเหมือนเดิม แต่วันนี้จะมาพูดถึงเนื้อหาใน สายชั้น มัธยมศึกษาปีที่ 4 หรือว่าชั้นม.4 ในหัวข้อของ Cellular respiration หรือว่าการหายใจระดับเซลล์ครับ มา เรามาเริ่มกันเลย ก่อนอื่น คุณคิดว่าร่างกายของเราเอาพลังงานมาจากไหนล่ะครับ หลังจากที่ว่าเรากินอาหารเข้าไป หลังจากที่รู้ว่าเมื่อเราเอาเข้าไปแล้วจะเกิดการดูดซึมสารอาหาร เกิดการย่อยอาหาร เกิดการทำอาหารให้เล็กลง แล้วก็ขับถ่ายออกไป ขับถ่ายเศษกากอาหารออกไป แล้วพลังงานล่ะ พลังงานเราได้มาจากไหน ในบทนี้เรื่องของการหายใจระดับเซลล์จะช่วยอธิบายคุณเองครับ การหายใจระดับเซลล์ความหมายในเชิงทฤษฎีเนี่ยมันก็คือ การสลายโมเลกุลใหญ่ให้มีโมเลกุลเล็กลง พร้อมกับคายพลังงาน จำเรื่องเกี่ยวกับกระบวนการเมตาบอลิซึมในร่างกายได้ไหมครับ กระบวนการเมตาบอลิซึม ตรงนี้แล้วกัน เมตาบอลิซึม หรือว่าเป็นกระบวนการเคมีในภายในร่างกาย ก็จะแบ่งเป็น แอนาบอลิซึม กับแคตาบอลิซึม โดยแอนาบอลิซึมเนี่ย จะเป็นการสังเคราะห์สาร สังเคราะห์สารยังไง ตัวแอนาบอลิซึมให้จำไว้ว่าจะเป็นการรวมกันและเกิดเป็นสารใหม่ที่ว่าใหญ่กว่าเดิม เป็นสารที่มีโมเลกุลใหญ่กว่าเดิม ก็คือจะสังเคราะห์ให้ใหญ่ขึ้น และมันจะใช้พลังงาน ส่วนของแคทาบอลิซึมจะตรงข้ามกันกับแอนาบอลิซึม โดยแคตาบอลิซึมจะเป็นการสลาย สารโมเลกุลใหญ่ สลายทำไม แน่นอนว่าสารโมเลกุลใหญ่ต้องมีพลังงานสะสมอยู่ภายใน หรือว่ามันจะเป็นพลังงานศักย์ ก็แปลว่าเมื่อเราสลายมันแล้วก็อาจจะ ได้พลังงานออกมา เพราะงั้นคอนเซปต์ของการหายใจระดับเซลล์จึงขึ้นอยู่กับกระบวนการแคทาบอลิซึมเป็นส่วนใหญ่ เรามาดูสมการเคมีเบื้องต้นกับสมการ ที่อยู่ในการหายใจระดับเซลล์กันก่อนนะครับ โดย ขอพูดก่อนเลยว่า ตัวพลังงานหลักที่เราเอามาเนี่ยมันจะมาจากน้ำตาล พวกกลูโคส ฟรักโตส กาแลคโตส อะไรพวกนี้นะครับ แต่หลักๆแล้วเนี่ยน้ำตาลที่ว่าใช้เป็นหลักเนี่ยก็คือกลูโคส C6H12O6 ซึ่งตัวสมการเนี่ยมันคือ กลูโคส บวกกับ 6 โมเลกุลของน้ำ จะได้เป็น 6 โมเลกุลของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ บวกกับ 6 โมเลกุลของน้ำ นี่คือการหายใจระดับเซลล์ แล้วก็จะมีพลังงาน ออกมาด้วย ในรูปแบบของ ATP ATP คืออะไร ATP ย่อมาจาก อะดีโนซีนไตรฟอสเฟต จะเป็นตัวของเบสอะดีนีนซึ่งจับกับหมู่ฟอสเฟต 3 ตัว โดยตัวเนี้ยจะเป็นตัวที่ให้พลังงานหลักเลย ให้จำเอาไว้ให้ดี ซึ่ง การหายใจระดับเซลล์ถูกแบ่งออกเป็น 2 ประเภท ประเภทที่ 1 คือการหายใจแบบใช้ออกซิเจน ออกซิเจนเนี่ย สงสัยไหมครับว่าทำไมคนเราต้องหายใจเอาออกซิเจนเข้าไป เพราะว่าจะนำออกซิเจนมาใช้ในกระบวนการนี้ก็คือการหายใจโดยใช้ออกซิเจนเป็นหลัก ซึ่งตัวออกซิเจนเนี่ยก็จะเป็นตัวรับอิเล็กตรอนในขั้นตอนสุดท้าย ซึ่งจะได้กล่าวถึงใน เร็วๆนี้ กับอีกประเภทหนึ่งก็คือการหายใจแบบไม่ใช้ออกซิเจน เขียนนะ มี 1 การหายใจ ใช้ออกซิเจน ออกซิเจนหรือออกซิเจน นั่นแหละ กับ 2 การหายใจแบบไม่ใช้ออกซิเจน แล้วมันคืออะไรล่ะ หากไม่ใช้ออกซิเจนแล้วจะใช้ตัวอะไรล่ะ ซึ่งการหายใจแบบไม่ใช้ออกซิเจนนี้จะเกิดขึ้นในภาวะที่ ไม่มีออกซิเจน สามารถพบในสิ่งมีชีวิตบางชนิด เช่น พวกยีสต์ พวกพยาธิ หรือว่าเมล็ดพืช หรือแบคทีเรียบางชนิด โดยจะให้พลังงานที่ต่ำกว่าการหายใจแบบให้ใช้ออกซิเจน ซึ่งการหายใจแบบไม่ใช้ออกซิเจนเนี่ยจะใช้ตัวสารตัวธาตุอื่นมารับแทนออกซิเจนในขั้นตอนสุดท้ายก็เช่นพวกซัลเฟอร์อะไรประมาณนั้นครับ สุดท้าย ที่จะพูดถึง ขอพูดถึงตัวแรกก่อนเลยแล้วกัน การหายใจแบบใช้ออกซิเจน กลไกที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยจะแบ่งออกเป็น 4 ขั้นตอนย่อย ก็คือ 1. ไกลโคไลซิส ไกลโคไลซิสคืออะไร ไลซิสแปลว่าการตัดหรือว่าการหั่น ไกลโคก็คือน้ำตาลกลูโคส เพราะงั้นไกลโคไลซิสก็คือกระบวนการที่จะแบ่งน้ำตาลกลูโคสออกเป็น2ส่วน ออกเป็น2ส่วนนี่มันแบ่งยังไงล่ะ จะพูดถึงในขั้นตอนต่อไป ส่วนกระบวนการที่2 คือ acetyl coenzyme A formation acetyl เป็นกระบวนการที่จะสังเคราะห์ acetyl coenzyme A ซึ่งจะใช้ ตัวผลิตภัณฑ์ที่ได้จากไกลโคไลซิส มาเป็นสารตั้งต้น ต่อไปขั้นที่ 3 ก็คือ Krebs Cycle ไอตัวนี้จะเป็นการปั่นพลังงาน คล้ายๆกับเครื่องซักผ้า <laughs> แล้วก็ ขั้นตอนสุดท้าย ก็จะเป็น Electron Transport Chain หรือ ATC ก็คือการถ่ายทอดอิเล็กตรอน ซึ่งออกซิเจนจะมีบทบาท ในขั้นตอนนี้ เรามาพูดถึงไกลโคไลซิสกันก่อน แน่นอนว่าไกลโคไลซิสพูดไปแล้วว่ามันคือการแบ่งกลูโคสออกเป็น2ส่วน ไกลโคไลซิสเกิดขึ้นที่ไหนในบริเวณเซลล์ เมื่อ สมมติว่านี่คือเซลล์ นี่คือเซลล์ อันนี้คือน้ำตาลกลูโคส เมื่อมันเข้ามาแล้ว จะมีช่องโปรตีนหนึ่งที่รับ เจาะจงที่เป็นกลูโคสโดยเฉพาะ มันมีชื่อว่า GLUT เป็นตัวย่อยใหญ่เลยก็คือ Glucose Transport ซึ่งเป็นโปรตีน นำพาหรือโปรตีนขนส่งนี่แหละ และเมื่อมันเข้ามาแล้วเนี่ย มันจะอยู่ในไซโตซอล หรือว่าของเหลวภายในเซลล์ ซึ่งกระบวนการไกลโคไลซิสก็จะเกิดขึ้นในบริเวณไซโตซอลทั้งหมด เรามาดูกันดีกว่าว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง โดยเมื่อกลูโคสเข้ามาแล้วเนี่ย จะเกิดการ ลงพลังงานหรือว่าลงทุนพลังงาน ก็คือจะมีการใช้พลังงาน ATP 2 ตัว เข้าไป แล้วก็จะได้กลับมาเป็น ADP A มันเกิดอะไรขึ้น มันคือการเปลี่ยน มันคือการใส่หมู่ฟอสเฟตเข้าไป เพื่อจะเปลี่ยนให้กลูโคสเนี่ย ให้กลายเป็นอีกตัวหนึ่ง ให้กลายเป็นน้ำตาลอีกตัวหนึ่งก็คือมีชื่อว่าฟรุกโตส ไดฟอสเฟต จะเป็นน้ำตาลตัวหนึ่ง ซึ่งฟรุกโตสพวกเราก็คุ้นอยู่แล้วว่ามันคืออะไร จากนั้นเนี่ย ก็จะมีการ จริงๆมันก็มีขั้นตอนย่อยอีกเข้าไปข้างในจะเป็นขั้นตอนที่มันเยอะมากๆเลยก็จะมีชื่อเอนไซม์หลายตัวมากแต่ว่า ในนี้ขอพูดถึงพื้นฐานก่อนละกัน เมื่อได้นี้มาแล้วก็จะเกิดกระบวนการเข้าไปอีก จากนั้นก็จะเกิดการตัดและแบ่งย่อยออก ซึ่งกลูโคสมันก็คือน้ำตาล C6 ฟรักโตสไดฟอสเฟตก็เป็นน้ำตาล C6 เหมือนกัน และเมื่อแบ่งกันแล้วเนี่ยแบ่งคัดกันแล้วเนี่ย จะกลายเป็นน้ำตาล C3 ทั้งสองข้าง มีชื่อว่า PGAL เมื่อได้ PGAL แล้ว จะมีตัวอนุพันธ์ตัวหนึ่ง ที่จะมารับอิเล็กตรอน มีชื่อว่า NAD บวก ซึ่งย่อมาจากนิโคตินาไมด์อะดีโนไซน์ไดนิวคลีโอไทด์ ชื่อยาวมากเพราะงั้นไม่ต้องจำ จะมารับตัวอิเล็กตรอนไป จะได้เป็น NADH ตัว PGAL ตัวนี้ ก็จะกลายเป็นอีกตัวหนึ่ง กลายเป็นตัวสักอย่างอีกตัวหนึ่ง จากนั้นก็ จะเอา ตัวของ ADP ซึ่งย่อมาจากอะดีโนไซน์ไดฟอสเฟต ซึ่งปกติมันจะเป็น อันนี้ใช่ไหมมันจะเป็นอะดีโนไซน์ไตรฟอสเฟตซึ่งมีฟอสเฟตอยู่3ตัว แต่ว่าอะดีโนไซน์ไดฟอสเฟตมีฟอสเฟตแค่2ตัว เพราะงั้นมันก็เลยมารับ ตัวฟอสเฟตไป จึงได้เป็น2 ATP กระบวนการนี้เกิดพร้อมกันทั้งสองข้าง แซมแซมนะ ฝั่งนี้กับฝั่งนี้เป็นเหมือนกันนะ แล้วเราก็จะได้ pyruvate acid กรดไพรูเวต ซึ่งมี คาร์บอนอยู่ 3 ตัว เป็นน้ำตาล C3 จบขั้นตอนของไกลโคไลซิส โอ้ย เอียงไปเยอะเลยขอโทษนะครับ ต่อไป เป็นขั้นตอนการ สร้างอะซิทิลโคเอนไซม์ A โดยกระบวนการสร้างอะซิทิลโคเอนไซม์ A เนี่ย จะเกิดขึ้นใน ไมโทคอนเดรียละ มันจะไม่เกิดขึ้นอยู่ที่เมทริกซ์ละ เอ้ย จะไม่เกิดขึ้นอยู่ในบริเวณไซโทซอลของเซลล์ละ จะเกิดที่บริเวณแมทริกซ์ ภายในไมโทคอนเดรีย อ่ะ นี่เป็นไมโทคอนเดรียนะ นี่จะเป็นเว้าๆเป็น cristae มันก็จะเข้ามาอยู่ ภายในนี้ เป็นของเหลว เรียกว่าแมทริกซ์ โดย ตัวไพรูเวต2โมเลกุล เขียนนี้เลยนะ จะทำปฏิกิริยากันภายในชั้นแมทริกซ์ ซึ่งจะมีการออกซิไดซ์ ก็คือมีการคายคาร์บอนออกมา โดยใช้ออกซิเจนด้วย ก็คือมันจะกลายเป็นอะซิทิลโคเอนไซม์ A ได้ ขอแยก ย่อๆแล้วกันนะ มันจะมีการออกซิไดซ์ คายเป็นคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา แล้วก็ จะมีอนุพันธ์มารับเช่นกัน ก็คือ NAD มารับออกไป แล้วก็จะมีการเติม โคเอนไซม์ A ด้วย นี่คือกระบวนการสร้างอะซิทิลโคเอนไซม์ A ซึ่งจะได้มาทั้งหมด 2 โมเลกุล เพราะว่าเรามี 2 ตัวใช่ไหมล่ะ เพราะงั้นเรามานับก่อนว่าตอนนี้เราได้อะไรมาแล้วบ้าง จากขั้นตอนไกลโคไลซิส ATP สุทธิที่เราได้เนี่ย ก็คือเราใช้ไป 2 อ่ะ เป็นต้นทุน 2 แล้วเราก็ได้กลับมา 4 เพราะงั้นเอามาลบกัน ก็จะได้ ATP สุทธิก็คือ 2 ATP กับ 2 NADH นี่คือสุทธิ ต่อไปขั้นตอนการสร้างอะซิทิลโคเอนไซม์ A เราก็จะได้ NADH มา 2 ตัว แล้วก็คาร์บอนไดออกไซด์ 2 โมเลกุล และจริงๆก็ควรจะได้สารเลยนะ ก็คืออะซิทิลโคเอนไซม์ A 1 2 ตัว ไกลโคลิซิสก็ได้ไพรูเวตมา 2 ตัวเช่นกัน แป๊บหนึ่งนะ